สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับซึ่งในช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่มีทั้งภาพยนตร์ไทยและก็ภาพยนตร์ต่างประเทศกำลังแข่งกันทำรายได้น่าดูเลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณธนวัฒน์ครับโดเนทมา 25 บาท คุณภาวินี 199 บาท คุณนพดล 25 บาท คุณฉลอง 300 บาท คุณธนงศักดิ์ 100 บาท คุณธันวา 20 บาท คุณธีรพัฒน์ 69 บาท คุณอดิศร 50 บาท คุณพิเชษฐ์ 120 บาท คุณยงยุทธ 50 บาท คุณเพ็ญนภา 27 บาท คุณตรี 30 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท คุณองค์อาจ 105 บาท คุณบัณฑิต 99 บาท และต้องขอขอบคุณ super donate จากคุณปรีชาครับ 500 บาท และ super donate จากคุณมนัสเทพ 3,000 บาทครับ โอ้ขอขอบคุณมากๆเลยครับ คือตั้งแต่ทำช่อง film20 มานี่น่าจะเป็นยอด donate ที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้สถิติการ donate สูงสุดของช่องเราเป็นของพี่แท็กพลันยูครับ แก donate มา 2,000 บาท ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณมนัสเทพ คุณปรีชา รวมถึงพี่ๆน้องท่านอื่นๆนะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงๆครับส่วนพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 18 มีนาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในอเมริกาครับกับภาพยนตร์เรื่อง Arthur the King ภาพยนตร์แนวดราม่าผจญภัยผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของมาร์ควอลเบิร์กกับเรื่องราวความผูกพันระหว่างทีมแข่งขันเดินทางทรหดกับสุนัขจรจัดโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 15 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป 40 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 7.5 ล้านเหรียญก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวไปค่อนข้างน้อยครับ แถมกระแสก็ดูเงียบๆด้วยครับ ดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับกังฟูแพนด้า 4 ก็เดินทางมาถึงภาคที่ 4 แล้วครับสำหรับเรื่องราวการต่อสู้ของโปเจ้าแพนด้ายอดกังฟูที่ในภาคนี้จะต้องต่อกรกับคู่ปรับที่ร้ายกาจกว่าภาคไหนๆอย่าง The Chameleon โดยกังฟูแพนด้าในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป 85 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 176.4 ล้านเหรียญ โอ้โห ก็ถือว่ากระแสแรงใช้ได้เลยครับ กังฟูแพนด้า 4 เข้าฉายเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นตอนนี้ หนังสามารถทำรายได้คุ้มทุนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คุ้มทุนเร็วขนาดนี้ดูแล้วน่าจะทำกำไรให้กับทาง Universal ได้เยอะอยู่แล้วครับภาคนี้ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับที่ยังคงเข้าฉายในบ้านเราอยู่นะครับกับ Imaginary ตุ๊กตาซาตานภาพยนตร์แนวฮอเรอร์ผลงานเรื่องล่าสุดจากค่ายบรัมเฮาส์กับเรื่องราวความสยองขวัญของตุ๊กตาที่เป็นเหมือนเพื่อนในจินตนาการในวัยเด็ก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป 12 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 21.8 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ใกล้จะคุ้มทุนเต็มทีแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด สัปดาห์หน้าก็น่าจะสามารถทำรายได้คุ้มทุนได้แล้วครับ ส่วนเรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ กับ Bob Marley One Love ภาพยนตร์แนว musical drama ที่สร้างขึ้นจากชีวิตจริงของศิลปินแนวเรเก้ที่โด่งดังมากๆในยุค 70 ซึ่งจริงๆ แกก็ดังมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ Bob Marley ผมก็ยังเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆที่ชอบแนวเรเก้ก็ยังฟัง Bob Marley กันอยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปินระดับตำนานคนหนึ่งนะฮะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป 70 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 169.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้หลังจากที่เข้าฉายมาประมาณ 5 สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บกำไรได้บ้างแล้วล่ะครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Poor Things ภาพยนตร์แนวดราม่าเรท R ที่คว้าไปถึง 4 รางวัลออสการ์ครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นรางวัลของเธอคนนี้เลยครับ เอมมาสโตนที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมครับกับรางวัลที่เธอได้รับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝีไม้ลายมือในการแสดงแล้วก็เรื่องนี้โอ้โห ใครที่ได้ดูแล้วจะรู้ว่าเธอทุ่มสุดตัวมากๆครับ ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วล่ะครับที่เธอจะได้รับรางวัลนี้ โดย Poor Things เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป 35 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 112.5 ล้านเหรียญ ก็นี่ฮะจากภาพยนตร์ที่ตอนแรกทำท่าเหมือนจะเจ๊งครับ สุดท้ายกลายเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จทั้งคำวิจารณ์ได้รับรางวัล รวมไปถึงเรื่องของรายได้ก็ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยครับ ถือว่าจบสวยทีเดียวครับสำหรับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังไม่ยอมหยุดครับ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่ฮะกับ Migration ภาพยนตร์แอนิเมชันผลงานจากค่าย Illumination และ Universal ครับ ที่เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมปีที่แล้วแล้วครับ โดยแอนิเมชันเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป 72 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 285.9 ล้านเหรียญครับ ถึงแม้จะเข้าฉายมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดยังทำรายได้เพิ่มได้ถึง 4 ล้านเหรียญด้วยกันครับ เรื่องนี้รายได้เนี่ยมาทรงคล้ายๆ Elemental ของปีที่แล้วเลยครับ แต่เรื่องนี้สิครับ โอ้โห รายได้เริ่มจะไม่ขยับซะแล้วครับกับ Madame Web ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Sony Pictures ครับ เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่หญิงที่มาพร้อมกับพลังมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า โดย Madame Web เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป 80 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 97.4 ล้านเหรียญ โอ้โห เรื่องนี้เพิ่งจะเข้าฉายได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ รายได้เริ่มจะไม่ขยับซะแล้วฮะ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้ไม่ถึงล้านเหรียญครับ รายได้นิ่งจนตอนนี้ทางโซนี่กำลังจะมีแผนที่จะเอาภาพยนตร์เรื่องนี้ไปจำหน่ายในรูปแบบดิจิตอลแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งเรื่องครับกับ Dune Part 2 ภาคที่ 2 ของภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายสุดฮิตของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต โดย Dune Part 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป 190 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 494.7 ล้านเหรียญ โอ้โห Dune Part 2 ถือว่าแรงมากๆครับ สัปดาห์นี้เก็บรายได้เพิ่มมาได้ถึง 127 ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ก็เท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Dune Part 2 อยู่ในจุดที่ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมยังทำลายสถิติรายได้เดิมของภาคแรกที่ทำไว้ 435 ล้านเหรียญไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ตอนนี้นำโด่งขึ้นไปครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2024 อยู่ในขณะนี้ครับ แต่ว่าจะครองอันดับหนึ่งไปได้นานขนาดไหนอันนี้ต้องรอลุ้นกันครับ เพราะว่าในเดือนนี้นี่มีหนังฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเรื่องที่จ่อคิวรออยู่ครับ นั่นก็คือ Godzilla Kong The New Empire ครับ จะเข้าฉายในอเมริกาวันที่ 29 มีนาคมนี้ฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันดูเลยครับว่า Dune Part 2 จะรักษาตำแหน่งแชมป์ไปได้นานขนาดไหนครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ สัปดาห์นี้มีขยับอยู่แค่ 2 เรื่องนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องพี่นาค4ครับ ภาพยนตร์แนว horror comedy จากค่ายไฟสตาร์ที่เข้าฉายไปตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 152 ล้านบาทครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องหอแต๋วแตกแหกสัปหยดภาพยนตร์แนว comedy ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของพจน์อานนท์ที่เดินทางมาถึงภาคที่ 10 แล้วครับ โดยหอแต๋วแตกในภาคนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 50 ล้านบาท หอแต๋วแตกเนี่ยถึงแม้คำวิจารณ์จะไม่ดีสักภาคครับ แต่ว่าแฟนคลับก็ยังตามดูฮะหนังก็ยังคงทำเงินอยู่ครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 18 มีนาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง